ประโยคที่ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น คนส่วนมากนะครับก็จะเข้าใจว่า ไปไม่กลับก็ตาย หลับไม่ตื่นก็ตาย ฟื้นไม่มีก็ตาย หนีไม่พ้นก็ตายใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ พระท่านแสดงธรรมว่า เราท่านทั้งหลายเข้าใจความหมายผิดหมดเลย เราควรจะทำความเข้าใจเสียใหม่ให้ถูกต้อง จะได้ไปสอนลูกหลานให้เข้าใจไว้ดังนี้ครับ ไปไม่กลับหมายถึง กาลเวลาที่หมุนผ่านไปไม่มีวันหวนกลับ อดีตล่วงไปแล้วเหลือแต่ปัจจุบัน ควรใช้เวลาสร้างแต่คุณงามความดีนั่นเองครับ หลับไม่ตื่นหมายถึง คนที่ยังหลงอยู่กับโมหะ ความหลงในกิเลส สร้างแต่บาปกรรมไม่ยอมทำความดี เหมือนคนที่หลับไหลไม่ยอมตื่นรับรู้ตามความจริงครับ ฟื้นไม่มีหมายถึง สังขารของเราที่ร่วงโรยไปในแต่ละวัน ไม่สามารถย้อนคืนความหนุ่มความสาวได้ครับ และคำสุดท้ายหนีไม่พ้นหมายถึง กรรมที่เราสร้างมาในแต่ละวัน ไม่มีวันที่เราจะหนีกรรมนั้นพ้นนั่นเองครับ สรุปว่าพระท่านบอกให้พวกเรา ไม่ประมาทในกาลเวลา ไม่ประมาทในกิเลส ไม่ประมาทในสังขารที่ล่วงไป และไม่ประมาทในการสร้างบุญกุศลครับ บัดนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งเราแล้ว เราขอเตือนท่านทั้งหลายให้จำมั่นไว้ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมและสิ้นไปเป็นธรรมดา พวกท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด